4 ราศีรวยส่งท้ายปี มีโอกาสรับทรัพย์จับเงินก้อนใหญ่ ถือว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงมาแรงโดยเฉพาะในเรื่องการเงินและโชคลาภ ใครที่ผ่านมามีอาการติดขัดทำอะไรไม่เจอทางสว่าง จากนี้ไปทั้งเรื่องการงานที่ส่งผลมาถึงการเงิน จะดีแบบส่งท้ายปีให้คุณได้ชื่นหัวใจเลยทีเดียว ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีดวงแรง รับโชค ส่งท้ายปี ได้แก่ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ช่วงโค้งสุดท้ายของปลายปีแบบนี้ คุณจะเป็นราศีที่จังหวะโอกาสในเรื่องของการเงิน จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่เป็นบวกมากขึ้น อาจจะมีช่องทางในการแก้ไขปัญหา หรืออาจจะอยู่ดีๆ มีลูกค้าใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาซื้อขายทำธุรกิจ ทำให้คุณสามารถหมุนเงินได้ดี ได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นจริงๆ ราศีมังกรยังเป็นราศีที่มีข่าวดีในเรื่องของการทำงานเข้ามาด้วย คือเป็นผลต่อเนื่องกัน ก็คืองานของคุณดี มีความราบรื่น มีความสำเร็จที่ดี ก็จะส่งผลต่อเนื่องมาถึงในเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นด้วย ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ราศีพฤษภเป็นราศีดวงแรงแซงทางโค้งช่วงปลายปี ข่าวดีก็คือ ชาวราศีพฤษภเป็นราศีเด่นในเรื่องของโชคลาภ ใครที่ชอบลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยง บางทีไม่ต้องฟังคนอื่นมาก โชคอยู่ที่ตัวราศีพฤษภตรงๆ ไม่ว่าจะเป็นลางสังหรณ์ที่แม่นยำ หรือว่าสิ่งที่อยู่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ เป็นบ้าน อาจจะทำให้เกิดโชคลาภที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภเกิดขึ้นได้ ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคม ชาวราศีกันโอกาสที่เรียกว่าจะได้อะไรมาแบบฟลุกๆ ถูกรางวัล หรือบางทีมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว อันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้น บวกกับข่าวดีในเรื่องของรายได้ประจำ ราศีกันเป็นราศีที่มีความมั่นคงในชีวิตที่ดีเข้ามามากขึ้น ดังนั้นใครเกิดราศีนี้จะมั่นใจว่าจังหวะดวงดาวส่งผลดีทั้งสองด้านเลย ทั้งในเชิงโชคลาภและในเชิงของความมั่นคงในชีวิตที่ดีเกิดขึ้น ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคม ถึง 16 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลจะส่งผลต่อเนื่องมาถึงเรื่องของการเงิน คุณอาจจะได้เงินก้อนส่วนแบ่งคอมมิชชั่น หรือว่างานที่คุณเคยทำมาตลอดทั้งปี เก็บเงินไม่ได้ ทวงหนี้ไม่ได้ ในช่วงปลายปีข่าวดีจะมีเข้ามา ทำให้ราศีตุลเป็นราศีที่มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตในช่วงสิ้นปีนี้ บวกกับยังมีโชคลาภเข้ามาให้ลุ้นด้วย ใครเกิดราศีนี้เรียกว่าได้ทั้งเงินก้อน แล้วก็ได้ทั้งโชคลาภข่าวดีเข้ามานั่นเอง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ